อัปเดตราคาทองวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ทองปรับตัวลง ห้าสิบ บาท ทองแท่งขายออกอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ และทองรูปพรรณรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับผม ตอนนี้นะครับทองก็เรียกได้ว่าโมเมนตัมเนี่ยก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผม เพียงแต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะผ่านบริเวณ สามพันสี่ร้อย เหรียญไปได้นะครับ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยก็มีการขึ้นไป test ถึงบริเวณ สามสามเก้าเก้า นะครับผม แต่ว่ายังไม่ถึง สามพันสี่ร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงของวันนี้นะครับ ผมก็ลุ้นว่าให้มันไม่หลุด สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม และสามารถที่จะขึ้นไป test บริเวณ สามพันสี่ร้อย ได้อีกนะครับ แล้วก็ถ้ามันผ่านไปเนี่ยนะครับ ก็ สามพันสี่ร้อย เนี่ยก็จะกลายเป็นฐานใหม่นะครับ หรือบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน นั่นเองนะครับผม แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะเข้าไปไล่ซื้อราคาแถวๆ ห้าหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าในมุมมองส่วนตัวผมมองว่าแถวๆนี้เนี่ยเป็นโซนที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าเราไม่มีใครทราบนะครับ ว่ามันรอบนี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผม ถ้ามันเป็นการขึ้นหลอกนะครับ แปลว่าบริเวณ ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยนะครับผมขึ้นไปเนี่ยก็จะกลายเป็นต้นทุนที่เป็นดอยนั่นเองนะครับผมใครซื้อเนี่ยก็จะมีโอกาสติดดอยนะครับ แต่ว่าถ้ามันทะลุบริเวณ ห้าหมื่นสามพัน หรือถ้าตีเป็นทองโลกเนี่ยบริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยถ้ามันทะลุไปได้อันนี้เนี่ยคือการขึ้นจริงของแท้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าเราไปไล่ซื้อในบริเวณที่มันทะลุแล้วคือ ห้าหมื่นสามพัน ขึ้นไปเนี่ยแม้ว่ามันจะเป็นต้นทุนที่สูงกว่านะครับ แต่ว่ามันมีความชัวร์มากกว่าที่จะขึ้นต่อนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็ทำได้แค่สองอย่างคือรอที่แนวรับนะครับบริเวณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย แถวๆนั้นนะครับ กับการรอให้มันทะลุไปเลย ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ